แม่นเฮาเฮาก็เลยตกใจเฮาว่าอ้าวเฮานัดตอนบ่ายคือสิผิดนัดนะประมาณนี้นะ
แล้วเอาแล้วออกมากับมันมันบ่แม่นคนดีโทรหาเจ้าจังได
บ่แม่นคนที่นัด
เหมือนคนดีนะ
ก็คือคนนัดน่ะแม่นเฮานี่
แม่น
นัดว่าตอนบ่าย อันนี้ก็ตอนบ่ายแล้วเฮามาหาน้อง
ก็ ก็น่าสิเป็นคนเคยแชตมาหาเฮาบ่หรือว่าใดๆมันมีคนแชตมาหาว่าอิหยังสิ
เจ้าสบายดี
เออสบายดี
สำบายดี
สบายดี
โดย
อ่า
เออ
มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องเลยเนาะ
เด้อ
กะหม่องเก่าที่เดิม
เอาที่เดิม
<laughs> มื้อนี้ก็เป็นมื้อเลขลาวออกอีกเนาะ
แล้ว
โอ้
เก่าที่เดิมพี่น้องเลยเนาะ
เก่า
เจ้า
เสียงรถก็รบกวนอีกแล้ว
โดย
แม่น
อ่าแต่ก็บ่เป็นหยังพี่น้องเลยเพราะว่าแต่หม่องน้องเพิ่นอยู่นี่เนาะ
เลย
โดย
เฮาก็แวะเข้ามาอีกเป็นเคสที่สองพี่น้องเลยเนาะอ่าก็คือก็
ที่เก่าที่เดิม ทางเฮาเข้ามาถ่ายสองเทื่อ
ขออนุญาตถามชื่ออีกคือเก่า
โดย
<laughs> บางเทื่อเพิ่นเข้ามาเบิ่งใหม่เพิ่นก็อยากรู้เนาะ
แม่น
โดย
เลย
โดยขอแนะนำตัวน้องหน่อยเด้อชื่อเนาะ
ชื่อ
ชื่อต้อย
ชื่อต้อยสาว
เจ้า
โดย
ต้อยเนาะ
อืม
เจ้ากับสาวโสด
อยู่นาเตยน้อย
โดย
อยู่บ้านนาเตยน้อย
โดย
เจ้า
โอ้
เจ้า
เข้าไปแรกๆนี่เป็นบ้านนาเตยใหญ่หรือบ้านนาเตยน้อย
แม่นเขาสามแยกดินแดงอันนี้หานาเตยใหญ่
โอ้บ้านเจ้าเข้าไปในพุ่นอีก
ต้องผ่านวัดวัดลงไปอีกบ่
ก็ ก็นั่นแหละก็นาเตยใหญ่อะแหละ
โอ
เลยวัดลงไปอี
เลย
้
ก
เลยวัดลงไป
โอ้อันที่เฮาเข้าบ่ถึง
เจ้า
แม่
อืม
โอ้โดย
คือว่า
ดีแล้วบ่ได้ขายหลายแล้วบ่
ค่ะถ้าก็ได้ขายห้าสิบพัน
โอ้
ถือว่าหากระเปิดเนาะ
โดยหาก็ออกมานี่แหละ
หากระเปิดขายโดย
โดยคือ
แวะเวียนมาอีกพี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็สิเข้ามาอุดหนุนน้องอีก
แม่น
โดย
เนี่ย
เออเสี่ยงดวงอีกมานี่
<laughs> มันได้ชื่อ
<laughs>
คือ
มันแกเคลียร์อยู่ว่าจะกวดเบิ่งได้บ่
บ่ใกล้บ่
ใกล้เคียงอยู่
บ่ใกล้
ชื่ออันอะไรมันออกว่าชื่อชื่อ
เออ
สองสามสอง
สะ อ่า
สามสอง
ท้าย คิดแต่ท้ายมันก็ค่อยสามสี่
อื
<laughs>
มถือว่ายังเหลือแต้มเดียวเนาะถือว่าลื่นแต้มเดียวสองแต้ม
วันนี้สิมาลุ้นกันอีก
สองแต้ม ก็เลยชื่อมันเอาข่อยมันมีท้ายก่อนเลยมีเจ็ดสอง
โดย
คำออกคำนั้นมีท้ายสามสองพอได้รุ่นเนี้ยวันนี้
โดย
แม่
ไม่เจ็ดสอง
อ่า วันนี้มาลุ้นกันอีกนะอ่าเขาเลือกเลยเนาะ
นะเขาเลือกได้ลุงใหญ่ หลังจากที่ถ่ายทำไปแล้วก็มีคน
โดย
เอฟซี
ทักเข้ามาอยู่บ่
ได้โทรเข้ามาเล่นน้ำลายจะบ่
โดยก็มีอยู่
มีอยู่
โดยแต่ก็มีตอบอยู่บ่ตอบ
โอ
ตอบแหน่บ่ตอบแห
้
อืม
น่
ก็ส่วนมากสิบ่ตอบเนาะ
โดย
บ่เพราะมันบ่แม่นเพราะว่าอันทาง
<laughs>
เอฟซี
หืม
ลุงใหญ่ขอมาหลาย
โอ
แต่ว่าลุงใหญ่ก็
อืม
้
ให้เพิ่นหลายหาแต่ว่าก็ได้ทักทายเข้ามาอีกว่าเอ่อน้องเพิ่นบ่รับ
น่ะ อืม
น้องเพิ่นบ่ค่อยตอบว่าซั่น
เฮายังบ่ทันบางทีเบิ่งอยู่บางทีแบบเฮาบ่ค่อยมีเวลาเบิ่งเห็น
อ๋
อื
หั้นเห็นนี่แหละเออ
อ
ม
บางทีเห็นแชตมาก็เห็นอยู่
จะ
แค่บ่ได้สิตอบเนาะเพอเราก็ยังเวียกเนาะ
โดย
แต่ว่าเริ่มเริ่มเริ่มได้คุยกับเพิ่นนี่ประมาณจักคนแล้วนี่
มันก็มี
มีผู้หนึ่งแต่เฮาบ่ได้ถามชื่อถามหยัง
อ่า
โทร
มีแต่เพิ่นแชตมาเราก็ตอบตอบ
เจ้า
เอาครับครับมันยังบ่รู้ชื่อกันซ้ำ
ตามน้ำใจ <laughs> โดย
เออ ก็คือว่าทางน้องนี่ก็ยังบ่ได้อันมีเวลาเนาะ
บ่บ่ เอาบ่ทันได้เล่นโทรศัพท์นะบ่ค่อยได้เล่นโทรศัพท์
หรือ
บ่ค่อยเล่น
มีเวลาเล่นกับโทรศัพท์ปานใด
แบบเราบ่ค่อยเล่นนะส่วนหลาย
ติโอ
ก็คือขับ้มาแล้วก็กินข้าวอาบน้ำแล้วก็เตรียมเข้าบ่อนอน
ส่วนหลายเราเบิ่งแอป TikTok แล้วเราบ่ได้ค่อยเบิ่งแบบเบิ่ง
โอ้แสดงว่า
อ่า
แชตน่ะเบิ่งอยู่แต่แบบ
น้องอัน
จะเล่น TikTok บ่
เล่น TikTok
เอ อ
แม่
เออ
<laughs> ส่วนหลายมักเบิ่งแอป TikTok หลายบ่ค่อยสนใจในแชตเลย
โอ้แม่นพี่น้องเอ้ยเนาะอ่า
นี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งจากที่ว่าที่ที่ว่าให้เพิ่นโสดทุกมื้อนี้เนาะ
ทาง สาเหตุหนึ่งพี่น้องเอ้ย
เพิ่นบ่ค่อยแบบว่าเล่นแนวแชทนะนะ
<laughs>
บ่ค่อยได้เข้าไปอันเข้าไปอ่านอยู่แต่บ่ได้อันนั้นนะ
ถือว่าเพิ่น
แบบว่าบ่รู้ว่าเป็นไผแชตมาหาจั่ง
เออ
ก็เลยเฮาก็บ่
ซี้บางที บ่รู้จักคนแชตมาหาก็เข้าไปเบิ่งบางทีก็ตอบอยู่จั่งซี้โดย
อ๋อถือว่า เพิ่นอินกับ TikTok หลาย
<laughs>
<laughs> สาว TikTok นี่
แม่น
<laughs> ก็คือแบบว่าบ่ได้คุยแบบว่าบ่ได้รับแชตเพิ่นบ่ได้หยังบ่ได้คุยแบบเป็นเรื่องเป็นราวยังบ่มีเนาะ
เออ
โดยมีแต่ถามมาเราก็ตอบอยู่
เจ้า
อืม
โดย
แต่ว่าทาง เอฟ ซี เฮาก็ขอเฟซน้องไปหลายนะ
โอ
โดยหาก้ เห็นอยู่ด้ามคนสองคน
แล้วก็เจ้าแชทมาก็เว้าว่าเป็น เอฟ ซี ลุงใหญ่จังซี่บ่หรือว่าจั่งใดกับมีคนเสนอมาอยู่
อืมก็บางคนก็มีแต่สบายดี
เจ้า
ถามแต่ชื่อหยังชื่อบางคนก็รู้จักชื่อเราอยู่แล้วเนาะ
เออ
อ๋อ
โดย
โอ้เพิ่นเห็นในนี่บ่
โดยเป็นเฟซ
โดย
เจ้า
เห็นในคลิปเนาะ
โดย
โอ
อืม
ก็ถามเราก็
้
โดย
บ่หลายดอก
เล็กๆน้อยๆเนาะ
โดย
หาส่วนหลายก็มีแต่อยู่ไทยแม่นบ่
แม่นส่วนหลายคนไทย
โอ้อืมรถก็เที่ยวหลายมื้อนี้เนาะ
แม่นก็
บุญบั่นบุญบั่นอยู่
เที่ยวหลายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ
พี่น้องเอ้ย
ก็คือมีคนเข้ามาถ่ายมื้อนี้ก็หลายคนเนาะ
โดยประมาณห้าคนบ่หรือหกคนนี่แหละ
เออส่วน
อืม
หลักๆก็เขาเจ้าถามแบบใดนี่
ถามเรื่องชีวิตนี่แหละ
โอ
โอ้
<laughs> เรื่องชีวิตแล้วก็เรื่องอิหยังแบบว่าเปิดใจอิหยังนี่เด้
้ เออเจ้าก็เปิดใจบ่ล่ะ
โอ้
เราก็เปิดใจอยู่
เขาว่าเออ
<laughs> แบบบ่พอใจ <laughs> แบบบ่เต็มใจ
<laughs> ว่ามันเขินอายแน่โอ้ยเราเขินอายอาย
<laughs>
<laughs>
เปิดใจนี่ก็เปิดเจ้าเจ้าคิดในตัวเจ้าเองว่าเจ้าเปิดใจเจ้าสิเปิดแบบใดล่ะคิดว่า
เรายังบ่รู้ว่าเราสิเปิดไว้ <laughs> ก็คือหมายถึงว่าคือมีคนทักมาหาเราเนาะเราก็ก็ตอบจั่งซี้นะแต่เราบ่รู้
คือคุยบ่ อ๋อเปิดใจแบบ อ่า
แบบว่า
ว่าสิเปิดใจแบบใด
ก็
เปิดใจคน
อืม
แต่เจ้าของยังบ่ฮู้ว่าสิเปิดใจแบบใด
คุยเด้เนาะ
<laughs> พี่น้องเอ้ย
อืม
เนาะ
อืม
ทางเฮาก็ยังให้คำตอบบ่ได้คือกันว่าน้องเพิ่นสิเปิดใจแบบใดเนาะ
แบบ คนมีครอบครัวจั่งซี้นะ
โดย
ซาเราเบิ่งน่ะ
โอ้ที่ว่าทักมานั่นบ่
แม่น
โอ
คนอายุหลายเนาะ
้
คนมีครอบครัว
ส่วนหลาย
ส่วนหลายมีแต่แบบนี้อยากเป็นแบบอยากเป็นอยากเป็นผัวเขาจั่งซี้
เออ
<laughs>
ซาเราเบิ่งนะ
เฮาก็บ่อยากกล้าตอบเนาะเบิ่งเบิ่งคือสิแม่นผัวเขานะทางน้องเพิ่นว่า
แม่น
แม่น
เพิ่นว่าบ่บ่กล้าตอบบ่กล้าแชตนำหั้นนะ
อ๋อ โดยโดย
อืม
มันก็ลักษณะแบบว่า เว้าง่ายๆก็คือว่าขออนุญาตนำพี่น้องนะกับลักษณะแบบว่า
โดย
แบบคนมีอายุส่วนมากสิขอมาบ่
แม่นแต่แบบ มันคล้ายๆซะแบบเราเบิ่งคือแบบพ่อลูกผัวเมียจั่งซี้หั้นนะ
เออ เออเราเลยบ่กล้ารับ้บาง
โอ
แม่นน่าสิเป็นแบบว่า
เนาะ
เออ แบบหลอยเมียมาบ่ประมาณ
<laughs>
<laughs> เราก็ตอบอยู่เราก็อันนั้น
แต่ว่า โดย
เราก็เบิ่งไปเดะ
อืมการเปิดใจนี่ก็น้องก็พร้อมนะบ่ว่าสิมีครอบครัวดีถ้าว่ามีแบบนั้นน่ะ
จะพร้อมบ่
ยัง เราหั้นยังบ่ทันอันนั้นดอก แบบครอบครัวเราก็แบบ
ยังบ่พร้อม
ยังลำบากอยู่หั้นนะว่าง่ายง่ายซะ
เออ
เออยังยังบ่พร้อมที่จะสร้างครอบครัวบ่
ก็ ก็แม่น
เนาะแสดงว่าก็น้องก็ยังบ่พร้อมเปิดใจดอกเนาะ
เออ
<laughs>
<laughs> เว้ากันง่ายๆโลดเนาะ
แม่
จักเราสิว่าจั่งใด
ฮะเปิดใจก็เปิดอันหากับ
เปิด
ก็หมายถึงว่าเปิด
มันก็มี
คุยบ่
ใจก็ต้องคุยไปก่อน
มัน
เราต้องเปิด
เนาะบ่แม่นว่าคุย
ก็ต้องมันก็มีหลาย
เปิดหา
ไปแล้วสิ
กรณีเนาะ
แบบ
นั่นแหละ
ในการ
เอา
แต่ว่า
เปิดใจ
ไปจั่งซี้หั้นนะ
อา
ก็หมายถึงว่าคุยได้แต่ว่าต้องคุยเบิ่งใจไปเรื่อยเรื่อยจั่งซี้หั้นนะ
โอ
บ่แม่นว่าเปิดใจแล้วแบบ
้
คิดว่าเอาโลด
ปึ๊บปั๊บเอาโลดจั่งซี้มันก็บ่แม่น
แม่น
เจ้าเจ้า
มันก็ต้องเบิ่งไปก่อน
อ่าแต่ว่าอันบางท่านเพิ่นก็ได้ทักเข้ามาหลายเพิ่นว่าน้องเป็นหยังคือบ่รับแชต อ่า เพราะว่าน้องเปิดใจอยู่แล้วเนาะ
แม่
ชุดว่าน้องได้ช่องออกนำช่องอื่นแล้วว่าน้องว่าเปิดใจ เปิดใจหาคนคุยแต่ว่า เอฟ ซี ของเฮานี่เพิ่นพร้อมที่จะคุยกับน้องหั้นนะแต่ว่าเพิ่นก็ขอมาหลายหั้นนะเป็นหยังน้องคือบ่รับ
โดย ส่วนหลายบ่ค่อยได้เล่น เล่นโทรศัพท์บ่ค่อยได้เข้าไปเบิ่งแชต
อ๋อ ก็ความหมายก็คือว่าน้องบ่ได้คอยเล่นโทรศัพท์
เออ
โดย
อืมบ่แม่นว่าน้องบ่รับ
แม่น
เนาะ
บางทีก็เข้าไปตอบอยู่
อ่า
แต่แต่ก็ช้าแน่เนาะ
ซ่าแน่
ว่า
เพราะว่าน้องเพิ่นก็ทำมาหากินเนาะ
แม่น
โดย
โดยก็คือว่าแบบนี้เพิ่นขายนี่ก็ต้องใช้กับอัน เล่นโทรศัพท์บ่
แม่น ต้องใช้โทรศัพท์บางทีมัน
อ่า
โทรศัพท์อันนี้เราบัดซื้อราคามันบ่แพงเดะ มันก็อยากรั่วแหน่อยากอืดแหน่หั้นนะ
เจ้า
โอ
อืม
แม่น
แม่น คือ้แบบมันแตกมันหยังแหน่
โดย
โดยๆๆ
บางทีมันยากหลายก็บ่อยากเล่น <laughs>
อืม มันค้างเนาะ
แม่นมัน
แน่
มันบ่มีสัญญาณเลย
ลงมาพี่ก็ยังบ่ได้ค่อยมีสัญญาณ
ลักหยังลักเก้าบ่เจ้าก็ใส่กะ
อยู่ในนี้นะมันมีอยู่
จะใส่ลักเก้าบ่
หลักเก้าหลักห้าเราใช้
โอ
อ้ืม
บางทีโดนโดนมันจึงเด้งขึ้น อั่นข้อความน่ะ
โดยโดย โดย
บางทีเล่นยากเราก็บ่เล่น
โอ้
บางทีเล่นไปแล้วมันก็อืดมันก็รั่ว
โดยก็คือว่ารับแน่บ่รับแน่เนาะ
มี เจ้า
อาขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย งวดกี้นี้มีมีคน เฮงนำเจ้าอยู่บ่
อัน
ซื้อหวยซื้อเลข
พอมีอยู่
มีคนถูกอยู่บ่
งวดกินนี่นี่บ่
แม่นอยู่กิน
แม่
บ่มี
เบ็ดเจ็ดเนาะ
บ่มีเนาะ
แม่น
<laughs> แม่รวยอะ
เฮาว่า เฮาว่าสนใจสิถูกเนาะ
<laughs>
<laughs> โอ้ยคาดสิบ่ได้ไปเที่ยวนำกันแล้ว
ว่าสิได้ไปเที่ยว
อืม
อ่ามารุ่นอีกพี่น้องเอ้ยงวดนี้
บ่ได้ไปซ้ำถ้าไปงวดนี้
แม่น
อืมถ้าไปงวดนี้งวดนี้เอาแน่งวดนี้
แม่น
อ๋อ
ซื้อน้อยก็ถูกน้อยลุงใหญ่ซื้อหลาย
อืม
ยังจูดยังคนกลุ่มอยู่
ถูกหลาย
แม่เฮา
ขี้เหงื่อ
เหนือบ่
เขาเข้ามาถ่ายเจ้าก็ถ่ายในเรือนบ่คือว่าถ่ายแบบนี้
ไปนี่
แล้วออกมาถ่ายนอกเรือนนี่นี่
โอ
โอ้
ละเรือนนี่เด้
้
อืม
เริ่มสิรับแชทบ่ไหวแล้วบัดนี้เนาะ
แต่ว่าอยู่ในอยู่ในน่ะมันสิมืดแหน่ในเรือน
โอ้
เจ้า
ก็คือแบบตื่นตาตื่นใจว่าแบบว่ามีคนขอมาเป็นเพื่อนหลายนะ
อ๋อ
โดยก็บางทีก็แปลกเออไผนอแชตมา
แบบว่า แปลกอยู่บ่
<laughs>
<laughs> บางทีก็แปลกได้ว่าเออ
ทางไลน์มีบ่ทางไลน์ก็มีบ่
ไลน์บ่มีเฮายังบ่เห็นได้
โอ
โอ
บ่เห็นเด้งขึ้น
้
้
ส่วนหลายก็มีแต่ใน Facebook หักบ่หลายคนดอกสองคนสามคน
เออ
โดย
เริ่มแล้วบัดนี้
<laughs>
มาหลายแล้วเพราะว่าทั้งสองเฮาก็ทยอยกันเข้ามาสัมภาษณ์หลายขึ้นเนาะอืม
แม่นก่อนสิมาสัมภาษณ์ก็ต้องโทรถามทางน้องเพิ่นก่อนว่าสิ <laughs> อยู่บ่สิว่างบ่เนาะ
โดย
อันนี้ก็ต้อง
ทำอินน่ะเฮาคิดว่าไผแชตหาเฮาตอนบ่ายเนาะน่ะตอนบ่ายเนาะ
นี่ แม่น
แล้วเฮาเลยเข้าไปนอนเข้าไปนอนเฮาก็ตกใจว่าเขานัดตอนบ่ายเฮาว่า
เอ้า
อ๋อแม่
นั่นแหละเฮาก็
ก็คือว่าทางทีมงานเฮาว่าจะเข้ามาหาน้องตอนบ่าย
โดย
แล้วก็มีอีก
แล้วมันมีกลุ่มหนึ่งอีกมา
กลุ่มหนึ่งมาหาน้อง
แม่นเฮาเฮาก็เลยตกใจเฮาว่าอ้าวเฮานัดตอนบ่ายคือสิผิดนัดนะประมาณนี้นะ
แล้วเอาแล้วออกมากับมันมันบ่แม่นคนดีโทรหาเจ้าจังได
บ่แม่นคนที่นัด
แม่นคนที่นั้น
ก็คือคนนัดน่ะแม่นเฮานี่
แม่น
นัดว่าตอนบ่าย อันนี้ก็ตอนบ่ายแล้วเฮามาหาน้อง
ก็ ก็ น่าสิเป็นคนเคยแชตมาหาเฮาบ่หรือว่าใดๆมันมีคนแชตมาหาว่าอิหยังสิสิอันสิมาแบบถ่ายอิหยังเอาแบบนี้นะ
โดย โอ
ได้บ่นะเฮาว่าได้เฮาว่าแต่เฮาบ่ฮู้ว่าเป็นไผมันหลายคนเด้
้ โดยโดยโดย
โอ
หลายคนแชต้มาหา
เออ
เฮาก็เลยบ่ฮู้ว่าเออเฮาน่ะน่าสิเป็นคนที่แบบเฮาบอกว่าได้เพิ่นก็เลยมาน่ะวะ
เจ้า
เจ้า
แต่ว่าบัดก็มันนี่หน้าตาอยากคล้ายๆกันเนาะในเฟซน่ะนะบัดผู้หนึ่งมันน่ะตอนบ่ายแล้วผู้หนึ่งมันมาเฮาก็เลยงงว่า
เออแสดงว่าคน
โอ้ยรถหลายพี่น้องเอ้ย
คนนัดบ่มา เดี๋ยวคนนัดบ่มาคนที่บ่นัดมาบัด
บ่เฮาบ่ฮู้ว่าเป็นไผบ่มีคนแชตก่อนหน้านั้นแล้วว่าสิมามาเฮ็ดคลิปมาเฮ็ดหยังนะเด้
เจ้า
แม่น
เจ้า
แล้วเฮาก็จำบ่ได้ว่าเป็นไผไผเป็นไผ
โดย
เฮาบัดมีแต่ได้ได้เบิด
อืมฮะก็ตกลงว่าน้องนี่ก็รับ
จั่งใดซะ
ใช่ไหม
รับคุยเนาะ
จ้า
แม่น
แบบว่ากับทุก
รับเบิ่ง
ทุกสายเข้ามา
เบิ่งไปก่อนจังซี้
เจ้าก็คือว่าคือว่าก็คุยกันไปก่อนเนาะ
โดย
ก็เรื่องเปิดใจมันก็มีหลายกรณีพี่น้องเลยเนาะก็คือว่าเปิดใจปั๊บโทรมาจะได้ปุ๊บมันก็เป็นไปบ่ได้
แม่น โดย
เราต้องคุยกันก่อน
ก็คุยไป
เนาะเรื่อง
แม่น
เรื่อยๆ
ความหักมันก็ขึ้นอยู่กับคนสองคน
บางเทื่อ
มันต้องใช้เวลาเนาะ
พี่น้องเอ้ย เจ้า
บางเทื่อผู้ใดทักอันทักมาหรือว่าอันขอเป็นเพื่อนเป็นหยังเพิ่นนานตอบก็
<laughs>
ให้อันเห็นใจเพิ่นเนาะเพราะว่ามันก็เพิ่นก็เวียกเพิ่นก็หลายเนาะ
โดย เจ้าเจ้า
ตอบช้าแหน่ก็บ่เป็นหยังติเนาะ
บางทีเราก็งงแหน่
โดย
บางทีคือตอนแรกเนาะมีคนแชตมาอิหยังว่าอ่ะแม่นไผเราก็งงแหน่จักหน่อยเด้
เราบ่
โดยโดย
เรา
จักกันนะ
แม่น
บ่เคยแบบมีคนแชตมาจัง
เจ้า
แม
ซี่เนาะ
่
โดย
นแม่นปรับมีคนเกิดมาแล้วเนาะมันก็งงอยู่ซ้ำนี่เนาะก็
โดย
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 รบกวนเวลาน้องเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ยก็รบกวนน้องเพิ่นก็สิบสองนาทีเนาะเราก็ได้แวะเวียนเข้ามาก็มาทักทายสบายดีกับน้องเพิ่นก็ฮู้เรื่องฮู้ราวอีกเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ก็เป็นคลิปของที่สองของทีมงานเฮา
แม่น
เจ้า
อ่าสุดท้ายนี่ก็ขอให้น้องโชคดีเนาะอยู่ดีมีแฮงกล่าวคำว่าสำบายด
สบายด
ี
โดยสำบายดี
ี
โดย
สำบายดี